สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกัน นะอีกวันหนึ่ง ซึ่งวันนี้คุณครูจะ มาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ หน่วยของสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งในหน่วยของสิ่งมีชีวิตนั้นประกอบไปด้วยเรื่องที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องที่หนึ่งกล้องจุลทรรศน์ เรื่องที่สองก็คือ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ค่ะ ในวันนี้นะคะครูจะ สอนในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์ก่อน นะซึ่งครูคิดว่านักเรียนเนี่ยคงรู้จักกล้องจุลทรรศน์แล้ว แต่ว่าส่วนประกอบต่างๆ นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะยังรู้จักแต่ว่ายังรู้จักไม่ดีพอ ดังนั้นวันนี้ครูจะมาอธิบายถึงตั้งแต่ความหมายของกล้องจุลทรรศน์ นะคะ วิธีการใช้ แล้วก็วิธีการเก็บรักษา นะว่าเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการเก็บรักษาอย่างไร ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์ ก่อนอื่น นะคะ เราจะมาดูว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ย นะหรือเราเรียกว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า ไมโครสโคป นะเป็นเครื่องมือนะที่ใช้ในการขยายประสาทสัมผัส นะทางตา ทำให้เราสามารถเนี่ยมองเห็น นะสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะอย่างเช่นอะไรเอ่ยนะที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะอย่างเช่น นะจุลินทรีย์ นะเซลล์เม็ดเลือดแดง นะคะพวกเชื้อ ไวรัส นะคะเชื้อไวรัสอย่างเช่นเชื้อไวรัส นะโควิด นะ สิบเก้า เนี่ย เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะมันก็จะฟุ้งอยู่ใน บรรยากาศถ้าเราต้องการอยากให้เห็นเราจะมีเครื่องมือช่วยค่ะเครื่องมือนี้ก็คือกล้องจุลทรรศน์นะคะซึ่งกล้องจุลทรรศน์นั้นจะประกอบไปด้วย นะคะสองชนิด ชนิดที่หนึ่งคือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงก็คือใช้แสงจากนะคะแสงจาก นะดวงอาทิตย์ นะหรือแสงจากนะสิ่งต่างๆนะแต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้แสงจากธรรมชาตินะซึ่งประกอบไปด้วยนะกล้องอย่างแรกก็คือกล้องนะจุลทรรศน์อย่างง่ายๆนะที่นักเรียนเคยเห็นอยู่นักเรียนรู้จักไหมคะแว่นขยายนั่นเอง นะแว่นขยายจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยนะคะในการขยาย เพียงอย่างเดียวแต่เราไม่สามารถที่จะดูพวกจุลินทรีย์หรือพวกเชื้อไวรัสโควิด นะได้ นะดังนั้นกล้องจุลทรรศน์นั้นจะไว้สำหรับดูวัตถุที่จะนะที่จะทำให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น และเห็นรายละเอียดได้นะคะชัดเจนภาพที่ได้จากนะคะแว่นขยายเนี่ยจะเป็นภาพเสมือนก็คือเป็นภาพเสมือนคือนักเรียนมองเห็นด้วยสายตาแบบไหน นะพอนักเรียนเอาแว่นขยายไปส่องดูเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นเหมือนนะคะแบบนั้นเลยแต่ เราจะนะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่นนักเรียนต้องการดูนะคะเกสรดอกไม้ นะนักเรียนก็ใช้แว่นขยายส่องดูหรือนักเรียนจะดูขาของมด นะคะเราก็ใช้แว่นขยายครูคิดว่านักเรียนคงเคยได้ใช้นะคะ ต่อไป ชนิดที่สองชนิดที่สองก็คืออันนี้เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเราจะเรียกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบเชิงซ้อน นะเป็นแบบเชิงซ้อน นะคะ แบบเชิงซ้อนเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะคะในต่อไป ต่อไปจะเป็นกล้องอีกประเภทหนึ่งกล้องชนิดนี้จะเป็นกล้องที่ใช้แสงเราเรียกว่ากล้องนะคะแบบสเตอริโอ กล้องแบบสเตอริโอนั้นจะ เวลาเราส่องดูเนี่ยนะเลนส์นั้นจะทำให้เกิดเป็นภาพสามมิติ นักเรียนต้องการดูอย่างเช่นดูปลา นะเรียนก็เอาปลาเนี่ยนะคะเอาไปวางที่แท่นวางวัตถุ นะแล้วเรียนก็จะสามารถเห็นรายละเอียดของตัวปลาได้เลยอันนี้เราจะใช้แบบกล้องแบบสเตอริโอแต่เราจะไม่มีในในในคลาสของเรานะคะสำหรับกล้องสเตอริโอ นะต่อไปเราจะมาดูนะคะอันนี้จะเป็นกล้องที่ราคาค่อนข้างแพงเราจะไม่มีในห้องปฏิบัติการเราเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน กล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนนั้นส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตาม โรงพยาบาล นะคะตามห้องปฏิบัติการที่เขาจะต้องใช้ นะคะ หาดูรายละเอียดต่างๆที่มันมีความละเอียดมากๆนะคะอย่างเช่นไวรัสโควิดเนี้ยนะเราจะใช้กล้องนะจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนในการส่องดูนะคะจะเหมาะสำหรับที่ใช้กับโรงพยาบาลซึ่งความถี่เนี่ยมันจะสูงมากนะคะก็คือจะสามารถขยายได้ถึงประมาณ ห้าแสน เท่านะคะ ห้าแสน เท่าเลยนี่คือลักษณะของกล้องนะคะจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน นั้นกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนของเราเนี่ย นะคะซึ่งเราก็จะไม่มีในห้องปฏิบัติการนะสำหรับกล้องจุลทรรศน์แต่วันนี้นะคะเราจะมาดูกล้องจุลทรรศน์นะคะแบบใช้แสง ที่เราใช้กับ นะโดยการใช้ นะเสียบไฟใช้ใช้ปลั๊กไฟค่ะ นะเราจะมาดูว่าในกล้องจุลทรรศน์นะคะแบบใช้แสงเนี่ยนะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ อย่างที่หนึ่งนะคะอย่างที่หนึ่งก็คือ เลนส์ใกล้ตา นะคะอย่างที่หนึ่งคือเลนส์ใกล้ตา นะเลนส์ใกล้ตา เลนส์ใกล้ตาหรือเราเรียกว่า eyepiece นะ เป็นเลนส์ที่อยู่ด้านบนสุดของลำกล้อง นะโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีกำลังของมันก็คือกำลังขยายเนี่ยประมาณ สิบ เอ็กซ์ นะคะ สิบห้า เอ็กซ์ นะเลนส์ใกล้ตาจะทำหน้าที่นะคะขยายภาพที่ได้จากเลนส์นะคะใกล้ตาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะโดยภาพที่ได้จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับนะคะเสมือนหัวกลับนะคะ ต่อไปอย่างที่สองนะคะองค์ประกอบอย่างที่สองก็คือ นะเลนส์ใกล้วัตถุค่ะ นั้นเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยหรือเราเรียกว่า objective lens นะจะติดอยู่กับจานหมุน นะซึ่งจานหมุนจะทำหน้าที่เปลี่ยนนะกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ ตามปกติเนี่ยนะคะเลนส์ใกล้วัตถุจะมีกำลังขยายอยู่นะคะประมาณ สามถึงสี่ ระดับ มันจะมีตั้งแต่ สี่ เอ็กซ์ นะ สิบ เอ็กซ์ นะ สี่สิบ เอ็กซ์ และ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะคะ ภาพที่เกิดในเลนส์ใกล้วัตถุนี้จะเป็นภาพจริงหัวกลับนะคะซึ่งแตกต่างจากเลนส์ใกล้ตาเลนส์ใกล้ตาจะเป็นภาพเสมือนนะแต่เป็นหัวกลับอันนี้จะเป็นภาพจริงเลยค่ะภาพจริงเหมือนที่นักเรียนมองนะคะ นักเรียนจะได้เป็นภาพจริงแต่หัวกลับนะคะมันกลับหัว นะ ต่อไปค่ะนะคะอย่างที่สาม อย่างที่สามคือแท่นวางสไลด์ นะคะแท่นวางสไลด์แท่นวางสไลด์นั้นจะเอาไว้วางสไลด์ที่เราต้องการศึกษา นะเราจะใช้ในการนะวางนะวางสไลด์ ต่อไป นะคะอย่างที่สี่คือลำกล้อง ลำกล้องเป็นส่วนที่เชื่อมโยงอยู่ระหว่างเลนส์ใกล้ตาและเลนส์ใกล้วัตถุ จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้แสงภายนอกมารบกวน นะนี่คือนะลักษณะของลำกล้องนะคะเนี่ยค่ะคือส่วนของลำกล้อง นะต่อไป ลำกล้องนั้นจะอยู่กับแขนค่ะ นะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ยึดระหว่างลำกล้องและฐานเป็นตำแหน่งที่จับเวลาเรายกกล้องนะเวลาเรายกกล้องเนี่ยเราจะจับที่แขนนะคะแล้วเราก็ยกนะคะ ต่อไป นะคะต่อไปจะเป็น รายละเอียดของสิ่งที่เราจะต้องใช้มากที่สุดเลยก็คือปุ่มปรับภาพหยาบ ปุ่มปรับภาพหยาบนั้นจะทำหน้าที่ปรับภาพ โดยเปลี่ยนระยะโฟกัสของเลนส์นะใกล้วัตถุ นะเลื่อนลำกล้องและแท่นนะวางวัตถุขึ้นลง เพื่อทำให้ภาพเห็นชัดเจนนั้นเวลาเราวางสไลด์ลงบนแท่นวางสไลด์แล้วเราจะต้องทำสิ่งแรกนะคะก็คือปุ่มปรับภาพหยาบ นะคะปุ่มปรับภาพหยาบต่อไปเมื่อนักเรียนเห็นและเห็นภาพและ นะคะเราจะต้องการให้ภาพนั้นมันชัดเจนมากขึ้นเราก็ปรับ อีกปุ่มหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับปุ่มปรับภาพหยาบก็คือปุ่มปรับภาพละเอียด นะปุ่มปรับภาพละเอียดนั้นก็คือปรับภาพหยาบแต่เป็นช่วงนะคะของช่วงที่มันสั้นๆมันจะทำให้ภาพนะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับปุ่มปรับภาพละเอียด ต่อไปที่ขาดไม่ได้ก็คือส่วนล่างสุด ส่วนล่างสุดของนะคะกล้องก็คือเราเรียกว่าฐาน ฐานนั้นเป็นส่วนที่ใช้นะคะในการตั้งหรือในการวาง นะตัวกล้องทั้งหมดเนี่ย นะคะมันจะทำหน้าที่ในการรองรับน้ำหนักของตัวกล้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ นะคะตั้งแต่ เลนส์ใกล้ตาเลนส์ใกล้วัตถุ นะคะแล้วก็ปุ่มปรับภาพหยาบภาพละเอียดนะมันจะต้องตั้งอยู่ที่ฐานค่ะดังนั้นฐานจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดของกล้องจุลทรรศน์นะคะ ต่อไปเป็นการปฏิบัติ นะการใช้กล้องนะคะ ดังนั้นการใช้กล้องนะเราต้องปฏิบัติอย่างไร มาดูอันแรกเลยก็คือวิธีการจับกล้อง นะคะวิธีการจับกล้องจากภาพเนี่ยนะคะวิธีการจับกล้องจะมีสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งเนี่ยนะเราหิ้วนะหิ้วกล้องนะตรงแขนของกล้อง นะคะภาพที่สองจะเป็น นะคะภาพที่สองจะเป็นการจับดังนั้นภาพที่นะคะจับตรงแขน นะคะแล้วก็ให้ตัวกล้องเนี่ยตั้งตรง นะนี่คือหลักการที่ถูกต้องนะคะหลักการที่ถูกต้องถ้ามีเครื่องหมายกากบาทแสดงว่าไม่ถูกต้องนะคะวิธีการจับกล้องนะคะต่อไปวิธีการดูค่ะนะคะดูภาพนะการดูภาพให้ถูกวิธี ก็จะมีสองแบบนะคะที่ให้นักเรียนดูนะคะก็คือดูแบบตาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะนักเรียนก็ดูเราจะไม่เห็นอะไรเลยแต่เราต้องใช้แบบที่สองนะคะตาของเรานั้นจะต้องห่างจากเลนส์ใกล้ตา นะคะเล็กน้อย นะไม่ต้องเอาไม้บรรทัดไปวัดนะคะแค่เล็กน้อย นะแล้วเวลานักเรียนดูเนี่ยตานักเรียนจะต้องลืมทั้งสองข้าง นะนักเรียนลืมข้างเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อน นะมาหรือเราจะมองเพื่อนไม่เห็นนะตาหนึ่งแล้วก็มองที่กล้องอีกตาหนึ่งเราก็หลับนะเวลาเพื่อนเดินมาเราอาจจะมองนะมองเพื่อนไม่เห็นดังนั้นเราก็ลืมตาข้างหนึ่งนะ นะ ซึ่งไม่ถูกต้องเราต้องลืมตาทั้งสองข้าง นะต่อไป นะคะต่อไปก็คือพอเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการทำความสะอาดนะเรียนจะเห็นว่าด้านนี้จะเป็นนะคะด้านนี้จะเป็น นะเราจะเรียกว่าสไลด์นะเราจะเรียกว่าสไลด์นะพอนักเรียนใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เช็ดนะคะทำความสะอาด นะตัวกล้องด้วยนะคะด้วยผ้า ที่เป็นผ้าสำหรับนะเช็ดกล้องเลยเราก็เช็ดที่เลนส์ใกล้ตา นะแล้วก็เช็ดที่เลนส์ใกล้วัตถุค่ะนะส่วนสไลด์นักเรียนก็เอาไปล้างนะคะให้สะอาด นะแล้วก็เก็บเข้าที่นะ ต่อไปวิธีการนะคะวางสไลด์เห็นไหมคะหลักการวางสไลด์เนี่ย สไลด์มันจะมีทั้งแผ่นเล็กแล้วก็แผ่นใหญ่ นะคะแผ่นใหญ่เนี่ยเราจะเรียกว่านะแผ่นสไลด์ นะคะส่วนแผ่นเล็กเราจะเรียกว่ากระจกปิดสไลด์ นะเวลานักเรียนจะวางสไลด์เนี่ย นะนักเรียนเอากระจกนะปิดสไลด์เนี่ยไว้ด้านบน และมันจะมีนะคะเซลล์ที่เราต้องการศึกษา นะนี่คือหลักการนะเดี๋ยวเราจะได้มาปฏิบัติกันในห้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ การหานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีนะคะวิธีการใช้กล้อง วิธีการใช้กล้องเนี่ยนะคะมันจะมีกำลังขยายอยู่กำลังขยายนั้นก็คือจะมีนะเราจะหากำลังขยายได้จากเลนส์ใกล้ตาคูณด้วยกับนะคะเลนส์ใกล้วัตถุภาพที่ได้นะคะนักเรียนต้องใช้นะกำลังขยายต่ำสุดก่อนกำลังขยายต่ำสุดของเราก็คือ สี่เอ็กซ์ ค่ะ นะคะ สี่เอ็กซ์ เราก็จะได้ภาพนะคะขยายไปเรื่อยๆเราก็จะได้ภาพที่มันขยายไปยิ่งเราใช้กำลังขยายมากเท่าไหร่ภาพที่ได้ก็จะมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นดังนั้นครูจึงถ้าเป็นภาพที่ ที่เราใช้กันอยู่หรือว่าสไลด์ที่เราใช้กันอยู่เซลล์เนี่ยนะเราก็ใช้เพียงแค่ สี่เอ็กซ์ ก็พอนะคะ สี่เอ็กซ์ ก็พอเห็นไหมคะนี่คือลักษณะของ นะการใช้กล้องดังนั้นหลักการใช้กล้องของเราเนี่ยนะคะมันจะนะใช้หลักการก็คือภาพนะคะมันจะตกนะบนระยะนะคะโฟกัสนะตรงนี้คือ objective คือนะคะเลนส์ใกล้นะคะวัตถุของเรานะคะตรงนี้เป็นเป็นเลนส์ค่ะนะพอแสงเข้ามาแล้วนะคะไปตกกระทบที่บริเวณที่เลนส์ใกล้ตาแล้วก็ส่งไปที่ภาพและภาพจะวิ่งย้อนกลับมาตรงเลนส์ใกล้ตาอีกครั้งหนึ่งนะทำให้เรามองเห็นภาพนะจริงๆนั้นเป็นภาพจริงแต่หัวกลับค่ะนะคะเป็นภาพจริงหัวกลับนะคะอันนี้คือลักษณะของการเกิดภาพที่อยู่ในกล้องจุลทรรศน์นะคะหลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์เห็นไหมคะก็คือแสงเข้ามาตกกระทบที่นะบริเวณของเลนส์นะแล้วก็วิ่งไปหาวัตถุนะแล้วก็ย้อนกลับค่ะก็ทำให้เกิดเป็นภาพนะภาพที่ได้เห็นไหมคะจะได้เป็นภาพจริงหัวกลับนะมันกลับหัวนะคะภาพจริงหัวกลับนะนะภาพที่ปรากฏเห็นไหมคะนี่วัตถุที่เรามองด้วยตาเปล่าอันนี้คือภาพจริงเห็นไหมคะหัวกลับอันนี้คือภาพที่เราส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ค่ะนี่คือภาพนะที่เรามองเห็นนะดังนั้นนะคะตอนนี้นะเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับนะเรื่องของการใช้กล้องนะคะไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนักเรียนนะคะไปทำนะคะข้อสอบ post test นะแล้วเราจะมาเรียนในเรื่องต่อไปก็คือหน่วยของสิ่งมีชีวิตนะคะในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์นะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะนักเรียนสามารถนะคะไปเปิดนะ YouTube ดูได้นะคะ